ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลข เกี่ยวกับเลขภูมิอยู่ปู่วัดป่า กุมภาวานะคะ คลิปแรกที่นนทิยาลงไปปู่ก็ให้57 58นะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายของปู่เด้อค่ะเด้อว่าปู่จะเน้นให้ตัวใดในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565เนี่ยนะคะ จะมีบนมีล่างแยกให้นะคะ ครับเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อนนทิยา ถ่ายคลิปทุกคลิปเป็นแค่แนวทางนะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดตัวเลขทุกตัวก็เข้าได้หลุดได้ออกแล้วก็ออกได้อีกนะคะ บางครั้งอาจจะเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือ2ตัวท้ายเลขล่างนะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาค่ะไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับปู่วัดป่าไปนำกันเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะตั้งกล้องแล้วล่ะค่ะ
โอ้บ่โดนตัวขนาดนี้เนาะ
พร้อมแล้วค่ะปู่ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่คะจะให้นนทิยาลงเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่คะ
เอา แม่นเป็น ช่วงสุดท้ายโลกก็ได้แต่ว่าคิดว่ามัน เห็นมีหยังเพิ่มเติมปู่ก็ยังว่าสิโทรบอกว่า
ค่ะค่ะ
มันโค้งสุดท้ายล่ะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เอาเป็นนิมิตฝันก่อนบ่
ค่ะค่ะ
เอาความฝันก่อนเนาะ
ค่ะ
ความฝันปู่นี่ ปู่ไปขึ้นบ้านหลังนึง
ค่ะ
ปู่ไปขึ้นบ้านหลังนึงมันขึ้นไปเลยก็เลยไปพ้อน้องสาวอยู่ข้างนั้น
ค่ะ
ไปพ้อน้องสาวกับเด็กน้อย
ค่ะ
กับเด็กน้อย กับเด็กน้อยก็บ่ฝันหลายเด้ปู่ฝันซ้ำนี่เองเด้
ค่ะ
ฝันหน่อยๆซ้ำนี่ล่ะ บัดนี้ ปู่ก็เลยมาสิ คือนิมิตเป็นเลขนี่ปู่จะบ่ฝันหลายดอกเพิ่นให้แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะ คือปู่นี่มาตีน้ำเจ้าของนี่ปู่นี่ยังเป็นหาอยู่นะ
ค่ะ
คือปู่ยังเป็นน้ำหาอยู่เพราะว่าปู่นิมิตฝันเนี่ยคือปู่ว่าเป็นพระขึ้นไปปู่เป็นโยมอยู่
ค่ะ
วันนี้ปู่ก็เลย ไปเห็นน้องสาวน้องสาวก็เป็นแม่ยิ่งแล้วก็ไปเห็นเด็กน้อยนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหัวนี้บ่เป็นตัว แต่ว่าเป็นปัญหาก็ ซ้ำมาเป็นตัวคือเอาล่ะเพราะมัน ปัญหาก็ง่ายๆนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยตีปู่นี่เป็น เอาลงตัวเลขเลยเด้อ
ค่ะ
ปู่นี่เป็นน้ำหา เด็กน้อยนี่เป็นหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ไม่พี่เอ็นผู้น้องสาวผู้หญิงนี่เป็นสี่ ผู้ก็เลยตี54 514
514ค่ะ
514แล้วก็ ตัวเลขเก้านั่น ผู้ก็เที่ยวมาลงน้ำกันเด้เพราะว่าโยมเป็นผู้บอกว่าบ่ให้ออก ผู้ก็เลยว่าเสียมาออกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
957
957ค่ะ
คือเก้ากับหกเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันก็เอา657นำ
657ค่ะ
แล้วก็ เอาทั้งล่างมาเนี่ย ล่างนี่14
14ค่ะ
เอากลับไปนำ41
41ค่ะ
ตัวเน้นนั่นคือจัง14
เน้น14ค่ะ
ตัวข้างบนนี่เน้น57 58ผู้ก็บอกไปแล้วเนาะ58นี่เป็นตัวกัน
58อยู่คลิปนั่น อาจสิว่า 58 58 ตัวกัน
นั่นล่ะคันแม่น ลงน้ำกันก็คือ57 58นี่คือ57นี่เป็นตัวเน้นเลย
57
บนน่ะ
57กับ58เป็นตัวกัน
58เป็นตัวกัน
ค่ะ57เป็นตัวเน้น
57 57นี่เป็นตัวเน้น จับออกจากกัน957มานะ
ค่ะ
คือจับออกจาก514นี่คือปูเฉามาลงลางเพราะว่าเพิ่นให้ตัวเดียวคือหวดเบิ่งหนึ่งหันน่ะเพิ่นจะให้อยู่เก้าอี้คือให้ตัวเดียวปูบ่ปล่อยหมดเห็นบ่
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็ออกทั้งบนทั้งล่างอ่ะน่ะเพราะว่าคือ514เนี่ยปูจะปล่อยอยู่ในตัวเดียวกันเลยกับล่างอ่ะน่ะ ปูก็เลยมาเอา14เนี่ยให้เน้นล่างเลย เพราะว่าบางหนึ่งหันปูบ่ปล่อยหมดอ่ะนะ
ค่ะ
มันเป็นเลขตัวอยู่เดียวกันคือตัวบางหนึ่งหันน่ะ หมดที่แล้วผ่านมาเนี่ยมันอยู่อัน068กับ063มันอยู่อันเดียวกันน่ะ หมดที่แล้วมานะ
ค่ะ
วันนี้ผู้ก็เลยปล่อยให้หมดคือ เลขตัวเดียวคือเป็นลงลัง514 57 58มันเป็นเลขบน
ค่ะ
แต่ว่า57นี่คือเป็นตัวเน้นเลย58นี่เป็นตัวกันนี่คือ
ค่ะ
ตัวลงคลิป
พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่วัดป่านะคะ โค้งสุดท้ายของปู่วัดป่าเพิ่น เน้นให้ก็คือ57กับ58ตัวเน้นก็คือ57บนนะคะ สามตัวเพิ่นให้514 957 657นะคะ ตัวเน้นของเลข2ตัวจริงๆก็คือ57นะคะ ตัวกันก็คือ58สำหรับ2ตัวล่างปู่ให้14กับ41ตัวเน้นจริงๆก็คือ14เด้อค่ะเด้อจดไว้แคปหน้าจอไว้ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็ จดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใดนะคะนนทิยาเป็นแค่สื่อนะคะสื่อนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะคะนนทิยาก็ขอยุติเลข ปู่วัดป่าไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ